ฟังนู่นน่ะมันปลายปลายไปแล้วเลย
ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนา
แต่ว่าซอยบีมันซอยบีมันโหถึงช่วงแล้วโอ
ให้เธออย่าท้อใจ
ไม่เขาถาม
แม้วันนี้
อ๋อ
เขาถามว่าอยากตรงมันไม่รู้ว่าท่วมไหม
จะโหดร้า
โอ้ไม่นะไม่ได้ท่วมไปถึงนั้น
ย
รุ่นกีดา
แม้คำว่ารัก
รุ่นโลกนี่กีดาว่าโรมาว่ากูค่อยว่า
ยังกัดกินใจแต่อีกไม่นานเท่าไรเธอต้องไปให้ถึงฝั่ง
ต่างเรือท่วมมั่ง รถดับมั่ง ลมมั่งลอยเด็กลอยโคล
นาโมเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนแปลมาให้แล้ว
ไปบทเรียนชีวิตเพื่อต่อเติมพลัง
นาโมคือแรงว่าน้ำไหลก่อน
ก้าวไป
ขอบคุณค่ะคุณจันจันอินฟินิตี้
ในคืนที่ฝน
นาโมคือนี่คนตายแน่นอนเลย
ร่วงหล่นจากฟ้า
ขอบคุณมากปีขอบคุณมาก
ได้แต่ภาวนา
นี่คนตายด้วยกัน
ให้เธออย่าท้อใจ
นาโม
ขอบคุณมาก
แม้วัน
เอ
นี้
อ
จะโหดร้า
ขอขอขอล่ามด่วนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำเดี๋ยว ค่อยค่อยในบ้านมั่งอันหน่อยมั่งค่อยแกง่ายนะเขาแบบตัวในบ้าน
เคสแปดตอนนี้พ้นหยุดยังครับไม่ทราบไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะคุณพี่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้หนูอยู่หนูไลฟ์จากอำเภอย่านตาขาวนะคะจังหวัดตรังค่ะหนูไลฟ์จากอำเภอย่านตาเดนาโมยังขึ้นอยู่เลย คนคนไลฟ์อยู่ยันตาขาวไหมครับอยู่
เตรียมรีโฟ
มึงอย่างวัวมึงแรงเองนาโม